I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made
ผมเคยมาแล้วผมโดนโปะยาสลบยับเลย <laughs> ผมเลยกลัวผมขอถือ
อะไรนะครับ
ผมเคยมาแล้ว
โดนโปะยาเหรอ
ผมเลยถือไว้นะพี่นะขอโทษที
ครับไม่เป็นไรครับ
อ่ะพี่นับเลยนะครับหนึ่ง
นับ หนึ่งสอง
ครับเอ้ย
Closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream,
ไอสัตว์ มึงแทงโนโตเลียสเลยเหรอ เอาไอสัตว์ ขับถ่ายรูปก่อนขับถ่ายรูปก่อนไอสัตว์มึงยังไงเดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้ เก็บไว้เองด้วยเดี๋ยวพี่เก็บไว้10 แผ่น ขายเลยใช่ไหมครับพี่
ไปเลยครับ
ครับ พี่กลับมาจากเกาะเหมือนกันนะเนี่ยผมจำพี่ได้ แทงกูจ้วงไอ้เหี้ย ไม่เอาละไอ้คันนี้แม่งน่ากลัวว่ะกูไปละ ขายรอบเดียวพอกูไปละกูกลัวมึงอะไอ้เหี้ยไม่ใช่หรอก เชี่ยนี่น่ากลัวนะเว้ยอยู่ๆขี่มาจอดไอ้เหี้ยน่ากลัวสัตว์
ไปเลยไปเลยชาลีเสร็จละ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ
ครับว่าไงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับผม
ไอ้เชี่ยแล้วรถพวกนี้มาอย่างเยอะกูจะโดนปล้นไหมเนี่ยกูถามจริง กูไม่กล้าขายสัตว์ออกซ้ายแล้วกัน <laughs> เอาแล้วขี่ตามกูมามึงคือยังไงวะเนี่ยเพื่อน เอายังไงเนี่ยเอา มึงคิดว่ากูไม่กลัวมึงเหรอไอสัตว์กูกลัวนะมึง กูขี่มั่วกันอ่ะกูดูรถมึงด้วยอ่ะแล้วกู เทรดของตรงนี้แหละมา กลัวนะมึง กูกลัวมึงนะไอสัตว์อย่าทำแบบนี้กับกู ไปครับขายเท่านี้แหละ ได้มาเท่าไหร่อะเมื่อกี้ประมาณ 7,000 วะ โอเคครับ232อยู่ได้อยู่ ไม่ใช่ไม่กลัว ถือมีดถืออะไรกันใหญ่เลย แม่มันมีคนขี่ไปอีกแล้วเอ้ย ควักไม้ลาซาด้าก่อนเดี๋ยวโดนโปะยาสลบ เพื่อน ให้กูขายได้ด้วยดีเถอะกูขอร้อง ขอหน่อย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 อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้ออย่ายิงกูเด้อ อุ้ย241โอ้เลิศ 8,000 ไปละจ้า ทำตัวมีพิรุธอิสระ ได้มาครับ อันนี้ถือว่าแบบช่างมันนะแล้วเดี๋ยวเราได้ก้อนนี้ก็คือไปจ่ายค่าเกาะนะอีกรอบหนึ่ง เงินผมจากตอนแรกมี 249,000 ก็ถ้า1.5 ล้านจริงก็ต้องมี1.7 ล้าน 1.75 5 1 1 1.75 M ไม่เป็นไรเราชิลอยู่แล้ว สไตล์จานรัฐ ถ้ารวม ของต้องนับไงดีอะถ้ารอบเกาะวันนี้เพิ่งได้ครึ่งรอบครับก็ประมาณ 50,000 แต่ถ้าเรานับ ตั้งแต่เราจ่ายเงินดูไว้เมื่อวานบ่าย 3ก็ ผมได้มาประมาณ 150,000 ครับ 150,000 160,000ประมาณนี้ แต่ว่ายังไม่ได้ขายไอ้เขี้ยวเสือหนังเสืออะไรอย่างนี้ครับยังนะ เก็บไว้เรื่อยๆครับจนแน่น เราได้มาไม่แย่นะ อันนี้ไม่แย่นะครับถือว่าได้เยอะเลย นี่ไม่แย่นะเหลือตั้ง48อัน เราได้เขากวางมาทั้งหมด39อันครับรอบนี้เขี้ยวเสือล่า200โลได้6อันก็ได้อยู่นะ ก็ยังถือว่าอยู่ในเรทที่ดี อ่ะแล้วก็อันนี้ฝากไว้16อันไป แล้วอันนี้เดี๋ยวขายต่อยูตะครับยูตะเขาจะเอาก็ เฮ้ยมัน อ๋อมันจะไอยูตะมันขอสัก5แผ่นงั้นเราเก็บไว้ให้มันสัก5แผ่นก็ได้ อ่ะ10แผ่นแล้วกันอ่ะเก็บไว้ให้เขานะครับ เผื่อเราได้ใช้ทำ quest ด้วยนะ นะหำเมื่อวานบ่นอยู่7 ชั่วโมงได้มาบอกแล้วขึ้นเกาะ4 ชั่วโมง100,000 120,000ด้วยซ้ำ ใครมันหลอกไอ้ดำไปขุดเหมืองโอ้โห ถามจริง แต่อันนี้ถ้าเหลือ200ผมก็ขายอู้270เพื่อน อันนี้คือแบบสลัมบาลกุลเลยนะถ้าขายได้เต็มอะ แบบเต็มเลยนะ อุ้ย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  ถ้า270ทุก ได้สัก2เซตก็10,000แล้วนะ33แผ่นผมก็หมื่น ได้20,000แล้วอะ ผมหาเงิน1,750,000นะครับในวัน อีก จนครบ10 วันเนี้ย คันนี้ขายหนังแน่เลยวะผมรู้สึกได้ว่าเขาต้องขี่ไปขายหนังเสือแน่เลย นั่นไงจริงด้วยไอ้เหี้ยกูขายก่อนได้ป่ะโอ้โหคนเต็มเลย เชี่ยเหลือแต่รถคนไม่อยู่ สวัสดีครับพี่โนโตเลียส
ครับ
ผม
ครับเอ้ย
ขายด้วยนะผมรัดเองพี่ครับ
ขายพร้อมกันไหมครับ นับนับนับเลยครับเอาขายแล้วเหรอ
เอากดไปแล้วเอาพี่ขอโทษยังอยู่ไหมพี่
เดี๋ยวอีกรอบก็ได้ครับ
โอเคครับผมเหลือรอบสุดท้ายพี่โทษทีครับ
ครับ อันนี้เหลืออีกกี่รอบอะ
รอบเดียวครับเนี่ยแผ่นสุดท้ายละ
แผ่นสุดท้ายแล้ว
33แผ่นสุดท้ายใช่ครับ
เดี๋ยวครับพอแล้วบอกนะ
ได้เลยพี่นับเลยครับพี่ นับเลยครับพี่ ฮัลโหลครับ
อะไรครับ
อ่ะนับเลยนะ
เอาแป๊บนึงผมดูเอาหนังเข้าตัว
อ๋อโอเคได้ครับเดี๋ยวรอ ผมเคยมาแล้วผมโดนโปะยาสลบยับเลย <laughs> ผมเลยกลัวผมขอถือ
อะไรนะครับ
ผมเคยมาแล้ว
โดนโปะยาเหรอ
ผมเลยถือไว้นะพี่นะขอโทษที
ครับไม่เป็นไรครับ
อ่ะมีนับเลยนะครับหนึ่ง
นับ หนึ่งสอง
ครับเอ้ย
เฮ้ย
ไอสัตว์ มึงแทงโนโตเลียสเลยเหรอ เอาไอสัตว์ ขับถ่ายรูปก่อนขับถ่ายรูปก่อนไอสัตว์มึงยังไง มึงยังไง ย่าว่าแล้ว เจอกูขี่ถ่ายรูปกูไปแจ้งความก่อนไอสัตว์ อุ้ยตื่นเต้นสัตว์เลย ไอเชี่ยมันแทงโนโตเลียสอ่ะมันใจจังวะ เชี่ยเดี๋ยวเราขี่ไปหาโนโตเลียสก่อน เดี๋ยวผมไป กูไม่แจ้งตำรวจหรอกตำรวจแม่งไม่เคยได้กูไปแจ้งแก๊งแม่งเลยพี่ครับ เพื่อนพี่โดนแทงไปแล้วกู เฮ้ย มึงตามกูมาเหรอ อะ เชี่ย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  เชี่ยดีนะผมไม่เอามาอีกเซตอะจริงๆผมเหลืออีกนะโอ้ย โทษครับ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 
โทษครับโทษครับ
ครับครับ เชี่ยกูลกหมดแล้วกูลกเลยกูลกเลยไอ้เชี่ยแทงโนโตเลียสอะอย่างใจอะ จริงๆมันต้องแทงผมก่อนนะเว้ยแต่มันแทงโนโตเลียสก่อนเฉยอะ เชี่ยมึงใจจังวะกูมาแล้วกูมาโนโตเลียสเลยมา เอาไม่อยู่เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ เฮ้ยตมเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยพี่แกล้งกันหรือเปล่า สัตว์เอ้ยน่าจะพวกเดียวกันน่าจะพวกโนโตเลียส มันน่าจะพวกโนโตเลียสนี่แหละไอสัตว์แทงกูในแลนมึงบ้าปะไอ้เหี้ย ช่วยด้วย <laughs> ใครวะเนี่ย ไอสัตว์ใครวะเนี่ย ไอสัตว์เอาปืนยิงกูด้วยมึงใจจังวะ ขี่นี้ก่อนขี่นี้ก่อนขี่นี้ก่อนไปแล้วกูไปหาดูไว้ก่อนไอสัตว์ไม่ไหวแล้วกูไปแล้วจู ไปแล้วเว้ยไอเหี้ยมันต้องตามล่ากูแน่เลยไอสัตว์ เชี่ยวปืนยิงกูด้วยไอสัตว์เอ้ยทำไมชีวิตกูต้องมาเอาอะไรมาชีวิตกูมาเสี่ยงด้วยวะเนี่ย มามึงกล้าปล้นต้องดูไว้มึงก็มากูลูกรักดูไว้มา มา มา แสดงว่าเขามี story โนโตเลียสแน่เลยอะ เชี่ยเชี่ยกูทำยังไงดีวะ พี่ชาย
ครับ
สวัสดีครับช่วยผมด้วย
ครับ
ผมไปขายหนังมาผมจะโดนปล้นพี่
ครับ อืม
พี่จอนอยู่ไหมพี่
ตอนนี้ลองโทรหาดูได้ไหมครับ
โอเคโอเคได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับ
เชี่ยฝากเงินก่อนเฮ้ยเฮียเฮีย เฮีย เฮียมัง
ว่าไง
เฮียผมโดนยิงตรงแม่งตรงที่โนโตเลียสยืนอ่ะเฮีย
โดนยิงเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่คือผมอ่ะเขาอ่ะไปปล้นเขาไปแทงโนโตเลียสเว้ยพี่ผมก็เลยจะขี่ไปฟ้องโนโตเลียสว่าแบบเนี่ยมีคนมาเปิดโนโตเลียสที่ขายหนังสัตว์ ไปมาแม่งขี่ไปเจอมันผมก็จอดพี่สวัสดีครับอ้าวไอสัตว์คนเดิมแม่งยิงกูเลย
อ่า เด้อ
เออแล้วมันแทงผมอะในนั้นมันแทงได้อะพี่
แทงได้ไหมอ่ะถ้ามีเรื่องกันข้างนอกอ่ะมันแทงได้เว้ย
อ๋อผมถ่ายรูปมาเต็มเลยอะเชี่ย มันจะล่าผมป่ะเฮีย
โนโตเหรอ
ไม่คือผมอะขายพร้อมโนโตเลียสแต่อีกไอคนที่ยิงอะผมไม่รู้ว่าใครแต่เขาไปยืนดักรออีกทีหนึ่งอะที่แลนด์โนโตเลียสเฮีย
อ่า อ่า อ่า
แม่งใครไม่รู้อาจจะแกล้งกันเองหรือเปล่าไม่รู้ไง
อ่า
เชี่ยโคตรน่ากลัว เชี่ยเกิดมาแม่ง นี่เป็นครั้งแรกที่โดนกระสุนแล้วรู้สึกว่าชีวิตจะหาไม่ครั้งแรกเนี่ยปกติโดนแต่ดาจิมยิงเนี่ย
ไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นหรอก
ไม่น่ามีอะไรนะเฮียนะ
เออ
เย้ยกู ไอสัตว์ ผมว่ายังไงผมว่าโนโตเลียสน่าจะแกล้งกันเอง เชื่อกูโลกเลยไอสัตว์ ไม่มีปืนด้วยโย่
พี่เป๊มาเดี๋ยวพี่
ครับ
พี่มังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แทมสเต็กจานดิ
กูยืนก่อน
เรียกอะไรเอ้ย
กูยืนก่อน
วันนึงกันไปซื้อ
ไอสัตว์ ไอเชี่ยต่อไปไปขาย buggy ก็ไปไม่ได้แล้วนะต้องไปรถที่มันแบบมีกระจกกันกระสุนอะไรเงี้ยเมื่อกี้แบบขี่ไปพี่ครับ ยิงกูเลยเหี้ย
เขาจะเป็น
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.